ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้พามาดูสถานที่ขุดดู่ทุ่งของจักริดครับ รถจอดอยู่นู้นครับ <laughs> ป่ายูคานะครับนี่ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นดงดู่ทุ่งนะครับ ทีนี้เขามาซื้อที่ เขาก็เลยมาไถนะครับ ดู่ทุ่งก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ครับนี่ แทรกๆอยู่นะครับ หาไปหามาจะเจอดอกแดงนะครับ มีคนสั่งดอกแดง แต่ว่ายังไม่ฟันธงนะครับ ก็เกิดเยอะอยู่นะครับนี่ นะครับมาเกิดแทรกอยู่ตามป่าตามอะไรเนี่ยครับ ใบสวยครับ นี่ก็ใช่ครับผม นี่ก็ดู่ทุ่งครับ พวกนี้ก็จะใบมนๆหน่อยนะครับ ใบมนๆนี่สรรพคุณไม่เท่าใบเรียวๆนะครับ ใบเรียวก็จะดีกว่า แต่ว่า พอเราเอาไปเราก็ไปเข้าตำรับ ตามสูตรนะครับ ที่จักริดมีนะครับ ก็คละๆกันก็โอเคอยู่นะครับ ผม ก็มีเยอะอยู่นะครับ พอได้หาอยู่ เดิมที จักริดก็เห็นว่าดู่ทุ่งเขาไม่ได้อยู่ ตามป่านะครับ หลายคนก็อาจจะแย้งว่าเอาไหนบอกว่ามันไม่อยู่ตามป่านี่ทำไมเป็นป่า จริงๆ ตรงนี้มันเป็นทุ่งนาเก่านะครับ ที่เขาขาย ให้เจ๊กให้จีนนะครับเขาก็ มาปลูก ยูคานะครับ เพื่อ เลี่ยงภาษีนะครับ ผม ใบนี้ก็จะเป็นใบเรียวๆนะครับ จุดเด่นของดู่ทุ่งนะครับ ไม่ว่าจะไปเจอที่ไหนนะครับ ดูใบเขานะครับ สวยมากครับผม สำหรับสรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับ ก็ เพิ่มขนาดท่านชายนะครับ ช่วยกระจายเลือดลม ช่วยขยายหลอดเลือด บำรุงกำหนัดนะครับ เพิ่มความต้องการทางเพศ เพิ่มอสุจินะครับ บรรเทาเกาต์ ต่อมลูกหมากนะครับ เอาไปทำเกี่ยวกับความงามก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการทาหน้าขาวการลอกฝ้านะครับ ก็มีตำรับเยอะนะครับ หลายคนสงสัยอยากรู้ข้อมูลเพิ่มก็ดูในเน็ตประกอบนะครับ ในส่วนของจักริดก็เน้นเพิ่มขนาดนะครับ ก็จะมีสูตรทาสูตรนวดนะครับ แล้วก็แบบกินนะครับ แบบยาดองก็มีนะครับ ผม ตามตำรับของสำนักจักริดก็ เน้น เกี่ยวกับทางเพศผู้ชายนะครับ อันนี้ก็จะออกดอกละ ช่วยให้มีความต้องการดีขึ้นนะครับ ช่วยให้ตื่นตัวง่ายขึ้นนะครับ หลายคนเอาดู่ทุ่งไปต้มนะครับ ต้มกินกับยอทุ่งกาวเครือแดง ตื่นเช้าๆมาบอกว่ามันขันแต่เช้าเลยนะครับ จากที่มันไม่ขันมาตั้งหลายปี ก็เป็นทางเลือกในการรักษาสุขภาพนะครับ จักริดก็พูดมาหลายคลิปแล้ว นี่ก็เป็นคลิป ต้นปีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้ความสำคัญนะครับ ใช้ดีก็บอกต่อๆนะครับ ผมใช้ไม่ดีก็ บอกต่อๆเหมือนกันครับ เอาความจริงเข้าว่าครับผม <laughs> อยู่ในป่าแล้วครับ จักริดก็จะมาขุดครับผม รอบนี้ก็ เอาไปทำไว้ให้สมาชิกท่านได้ใช้กันนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ผมข้อมูลเกี่ยวกับดู่ทุ่งยินดีให้คำแนะนำครับ สวัสดีครับ